สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะ วันนี้ผมจะมา รีวิวอีกเซตหนึ่งนะครับ เป็นเซตเคลียร์มอนของ speedrun รอบนี้นะ ไม่แน่ใจว่าใช้กันหรือเปล่านะครับ มันจะเก่งกับมอน มากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะมอนที่มันรวมเป็นกลุ่มนะครับ เช่นด่านนี้เลย ด่าน speedrun chapter 2อันที่ 2 นะครับ อันนี้เลย ก็เซตที่ใช้เป็นเซตนี้นะครับ Successive Death Blast ยูชาน Shadow Frozen Blast Sub Zero Thunder Might อันนี้นะครับ 6 7 อันนี้นะ จะเห็นว่า 7 ที่ผมเพิ่มเข้ามาใหม่อ่ะเป็นน้ำแข็งก็จะมี Death Blast กับยูชาน ปัจจุบันนะครับ patch ปัจจุบัน ยูชาน Shadow ได้ปรับนะครับ เมื่อถ้าเกิด Frostbite หรือค่าน้ำแข็งตรงซ้ายล่างเราอะ มันขึ้นเต็มนะ patch ก่อนอะมันจะตัวแข็งเลยนะ แต่ patch ปัจจุบันหลายๆคนอาจจะโดนเอฟเฟกต์ของน้ำแข็งแล้ว มันจะเป็นเกล็ดน้ำแข็งรอบตัวเราค่อยแข็งนะครับ แล้วถ้าเกิดเราใส่ jade อันนี้เราจะสามารถ defuse น้ำแข็งได้ ได้ยินไม่ผิดแล้วครับ เราสามารถ defuse น้ำแข็งได้นั่นเอง ขอแค่เรามี jade อันนี้นะครับ เราก็จะ defuse น้ำแข็งได้ แล้วเราต้องใช้คู่กับ jade Death Blast นะครับ Death Blast อันนี้ เพื่อให้เกล็ดน้ำแข็งตอน successive มันระเบิดนะครับ จะได้ขึ้นค่าน้ำแข็งออกมาเยอะ แล้วก็เด้งจาก Sub Zero ด้วยนะครับ พอเวลาเกล็ดน้ำแข็งเต็มอ่ะ เราก็ defuse ไปเลยนะ ออร่าน้ำแข็งขึ้นอ่ะ เกล็ดน้ำแข็งอ่ะ เซตเนี้ย มันจะมีข้อเสียอยู่ เพราะว่าเราต้องโฟกัสกับ ค่าน้ำแข็งเยอะเลยนะ พอเวลา successive ระเบิดอ่ะ ปุ๊บคู่กับ Death Blast อะเกล็ดน้ำแข็งขึ้นมาเยอะ เราก็ต้องคอย defuse นะครับ ส่วน potential ก็จะใช้เป็น อันนี้นะครับ ทำไมใช้อย่างนี้ก็ ต้องลากไปทางขวานะครับ เพื่อให้ตอนระเบิด ธาตุมันติดน้ำแข็ง ไอ้มันติดสถานะน้ำก็ไม่มีอะไรที่จะใช้ แล้วนะ จะใช้บนก็ไม่ได้เพราะเซตน้ำแข็งเราต้องใส่ Ice Wedding เราต้องใช้เป็นเซตนี้นะครับ แต่ข้อดีของเซตนี้มันก็มีอยู่นะ ถ้าเกิดน้ำแข็งเราระเบิดอ่ะ มันจะฟื้นเลือด ฟื้นเลือดฟื้นเกราะนะครับ แล้วก็ต้องโยงไปอันบนนะครับ อันนี้ก็คือหลังจากเราใช้ skill เราจะเพิ่ม ATK มา 10% เป็นระยะเวลา 8 วิ แล้วก็พยายามกด skill ก่อนที่จะเรียกยูชาน Shadow นะครับ มันจะเพิ่มความแรงให้ 10% แล้วก็ลากตรงเขียวมาเป็น Diffuse นะครับ มันใช้ combo กับตอน Diffuse เรียกยูชานได้นะครับ แล้วก็ได้ ATK 8% ถ้าหากไม่โดนตีก็จะใช้เป็นเซตนี้เลยนะ อาจจะไม่ต้องลากตามผมเป๊ะๆก็ได้นะ ชอบอันไหนก็ลากอันนั้นครับ แต่อย่างน้อยอันขวาเนี่ยต้องมีนะ เพิ่มเลือดนะครับ เป็นของแถม แล้วก็อันกลางต้องลากนะครับ เพิ่ม damage 10% หลังใช้ skill แล้วเดี๋ยวไปดูไฮไลท์ของอาทิตย์นี้กันเลยนะครับ